วันนี้ครับวันนี้พาราชาฟรีไฟครับและ FC ครับ มากิน หมูกระทะครับ หมูกระทะอร่อยๆครับ ราชาฟรีไฟอ้าว ทักทาย FC หน่อย บิ๊กไบค์กดไลค์หน่อยบิ๊กไบค์ กดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อย เนี่ยกล้องนี้เนี่ย <laughs> พี่กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย กินปูครับกินปูครับโอ้ นี่ครับโอ้ นี่ราชาฟรีไฟมากินครับวันนี้ครับของจริงครับของจริงครับของจริงครับ มาดูครับนี่คือของจริงครับ วันนี้ราชาฟรีไฟมากินหมูกระทะครับกินแบบ ไม่อั้นครับบุฟเฟ่ไม่อั้นครับ ดูครับนี่ครับ เนื้ออย่างดีครับ นี่ครับของจริงครับของจริงครับนี่ครับ นี่ของจริงครับ เอาราชาครับโอ้โหกินน้ำโชว์ครับ เป็นไงครับราชาครับ รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย อร่อยไหมครับฮอทดอกอ๋อดอกกินฮอทดอกครับ อ๋อดอกกินฮอทดอกครับนี่ครับ ร้อนนะครับร้อนนะครับ ร้อนนะครับร้อนนะครับ
เองหนาวเหรอ
นี่ครับนี่ครับอร่อยอร่อยครับ เนื้อลูกเต๋าอย่างอร่อยอร่อยครับ กินโชว์นะครับกินโชว์ FC หน่อยโอ้ครับ ตุ้ยร่วงครับ <laughs> เป็นไงครับร้อนครับร้อนครับ ร้อนครับโอ้โห ของจริงครับของจริงครับ โอ้บิ๊กไบค์กินครับปลาหมึกครับ <laughs> ของจริงครับของจริงครับ <laughs> ครับ โอ้โห ร้อนครับร้อนครับ <laughs> ของจริงครับของจริงครับ นี่ครับ เนื้อย่างครับ
กินอะไรหรือยังเนี่ย
อร่อยๆครับนี่ครับ อร่อยๆครับ ดูครับ กินโชว์นะครับ ของจริงครับนี่คือของจริงครับของจริงครับราชาฟรีไฟครับมังกรทองบุรีรัมย์ครับผม
เอาเธอนี่
นี่ครับมังกรทองบุรีรัมย์ครับของจริงครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ โอเคนะครับ FC อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับมังกรสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับทั้งสองคนด้วยลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
ไอ้ใบยังอนุบาลอยู่
<laughs>